กราบสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่เคารพรักทุกๆท่านนะขอรับมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์ในวันนี้นะฮะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลใดดีๆจะมาแนะนำนะฮะเดี๋ยวจะมา เปิดให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับว่าพระเครื่องที่จะมาแนะนำในวันนี้นั้นมีรุ่นใดบ้างนะฮะท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์เมดแปดแปดสี่เจ็ดนะครับผม นะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ พระเครื่องรุ่นนี้นี่เป็นพระเครื่องของวัดท่าซุงนะฮะเป็นสมเด็จองค์ปฐมเหรียญทำน้ำมนต์สมเด็จองค์ปฐมนะฮะ เหรียญทำน้ำมนต์สมเด็จองค์ปฐมนี้ที่พ่อพราหมณ์นี้จะมีเหลืออยู่สามเนื้อนะฮะก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะ ตรงนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น เนื้อนวโลหะนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น เนื้อทองทิพย์นะฮะเนี่ยเนื้อทองทิพย์นะฮะซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปนะฮะสมเด็จองค์ปฐมเหรียญทำน้ำมนต์ นะสมเด็จองค์ปฐมเหรียญทำน้ำมนต์รุ่นนี้เนี่ยเป็น ที่พุทธาภิเษกมาเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงพุทธาภิเษกมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนตุลาคมปีสองห้าหกห้านะฮะ ก็เนื่องจากว่ามีความดำรินะฮะจากสมเด็จพ่อองค์ปฐมอันมีพ่อหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุดนะฮะให้ทางวัดได้จัดสร้าง นะฮะ เหรียญทำน้ำมนต์ขึ้นมาเพราะว่าเหรียญทำน้ำมนต์ของพ่อหลวงพ่อวัดท่าซุงในยุคสมัยที่พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้จัดสร้างนั้นหมดไปจากวัดตั้งนานแล้วนะฮะตอนนี้ลูกหลานสายวัดท่าซุงก็ตามมาข้างหลังก็เยอะนะฮะต้องการที่จะมีเหรียญทำน้ำมนต์ นะฮะเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญนี้ก็ชื่อก็บอกแล้วว่าเหรียญทำน้ำมนต์นะฮะ เอาไว้สำหรับทำน้ำมนต์นะฮะจริงๆก็ไม่ใช่แค่ทำน้ำมนต์อย่างเดียวสามารถเอามาคล้องคอได้นะฮะสามารถเอามา คล้องคอเอามาเอาไว้ในกระเป๋าที่สูงๆที่เหมาะเหมาะควรๆเอาไว้สักการะเอาไว้บูชา นะเหรียญทำน้ำมนต์รุ่นนี้นี่เป็นเหรียญที่ พิเศษนะที่พระท่านทำให้เป็นกรณีพิเศษเนื่องจากว่ายุคนี้เนี่ยมันเป็นยุค ของสงครามนะฮะยุคของสงครามยุคของโรคระบาดยุคของภัยพิบัติยุคของสารพัดภัย นะโดยเฉพาะไอ้สิ่งที่มันมองไม่เห็นตัวไม่เห็นตนอะไรทั้งหลายก็ มีเยอะนะฮะมีมากในยุคนี้สมัยนี้ในโลกใบนี้นะครับผมดังนั้นเราเองก็บางทีก็ อาจจะพลาดอาจจะพลั้งอาจจะเผลออะไรยังไงบ้างนะฮะท่านนิมนต์นิแนะนำให้อาราธนาพระไป นะเพื่อเป็นเครื่องป้องกันนะปกป้องเราให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐม นะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมที่มหาวิหารสมเด็จพ่อองค์ปฐมเลยนะครับผม ด้านหลังนี่ก็ จะเป็นยันทำน้ำมนต์นะฮะ ยันทำน้ำมนต์นะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็น สมเด็จพระองค์ปฐม นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันนะทำน้ำมนต์นะ นี่นะฮะยันสำหรับทำน้ำมนต์โดยเฉพาะนะครับผม วัดท่าซุง นะสองห้าหกห้านะครับ นี่เหรียญทำน้ำมนต์นะฮะ เหรียญทำน้ำมนต์ก็วิธีการทำน้ำมนต์ก็เป็นแบบฉบับของวัดท่าซุงนะฮะโดยทั่วไป ก็คืออาราธนาบารมีพระโดยการตั้งนะโมสามจบนะฮะ แล้วก็ไตรสรณคมแล้วก็อิติปิโส สามห้องนะฮะเจ็ดจบนะฮะในขณะที่ว่าอิติปิโสสามห้องเจ็ดจบก็คือเราต้องอาราธนาเหรียญเนี่ยลงไปที่ก้นแก้วหรือก้นขันนะฮะเอาขันที่สะอาดแล้วก็เอาแก้วที่สะอาดที่สุดเอาน้ำที่สะอาดที่สุดนะฮะน้ำที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้มานะฮะที่สะอาดที่สุดของเรานะฮะ แล้วก็อาราธนาพระท่านไปอยู่ที่ก้นขัน นะฮะหรือก้นแก้วก็ได้นะครับหรือภาชนะที่สะอาดก็ได้ นะฮะอาจจะมีดอกไม้ธูปเทียนอาราธนาท่านด้วยก็ยิ่งดีนะครับวิธีทำก็ตั้งนะโมสามจบนะฮะแล้วก็ ไตรสรณคมนะฮะแล้วก็อิติปิโสเจ็ดจบในขณะที่ว่าอิติปิโสนะฮะในแต่ละจบเราก็ วนเอามือเนี่ยวนขันหรือวนแก้วไปด้วยนะว่าจบหนึ่งจบก็วนหนึ่งจบสามสามห้องนะฮะหนึ่งจบก็วนหนึ่งจบไปว่าทั้งเจ็ดจบเจ็ดรอบนะฮะหลังจากนั้นก็ว่านามาพาทะ นะฮะโออิติปิโสเจ็ดจบแล้วให้อธิษฐานนะฮะอธิษฐานขอให้บารมีสมเด็จพ่อ นะองค์ปฐม สมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ช่วยอะไรเรานะฮะที่เราต้องการอะไร ต้องการให้ท่านช่วย ขจัดทุกโศกโรคภัย โรคาพยาธิพาธหากจะพึงมีในร่างกายนี้ คุณใส่คุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาบคุณแช่งคุณดาลมเพลมพัดวิชาอาถรรพ์สิ่งไม่ดีสิ่งที่ไม่งามสิ่งที่จะเป็นโทษเป็นภัยกับร่างกายแก่ชีวิตแก่จิตใจขอบารมีคุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพ คุณพระครูบาอาจารย์อนุภาพอนุภาพพรหมานุภาพเทวานุภาพอันมีพ่อสมเด็จพ่อปฐมเป็นประธาน อันมีพ่อหลวงพ่อพระราชพรยานเป็นที่สุด ได้ช่วยกระจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง ให้ออกไปจากชีวิตจากจิตใจจากร่างกายนี้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดพระเจ้าข่าก็ว่าไปนะฮะแล้วก็ว่านามาพะทะสิบห้าจบ นะฮะหลังจากนั้นก็ขึ้นมาจบนะฮะอธิษฐานอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดื่มนะครับนี่นะฮะ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะฮะเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญนี้นี่ในวันพุทธาภิเษกเนี่ยมี เป็นพิเศษก็คืออย่างที่พ่อพราหมณ์บอกว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยเป็น ยุคของสงครามยุคของโรคระบาด ยุคของ พยานอันตรายหลากหลายรูปแบบเยอะมากมายนะฮะจนบรรยายไม่หมด ท่านก็เลยมาทำให้เป็นกรณีพิเศษหลวงปู่ชีวกมารพัฒน์ก็มาทำให้ด้วยนะฮะสามารถรักษาโรคได้ด้วย แล้วก็ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเราให้ปลอดภัยจากในสิ่งที่พ่อพราหมณ์พูดมาทั้งหมดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะฮะแล้วก็สามารถทำน้ำมนต์ได้ด้วยนะฮะจึงชื่อว่าเหรียญทำน้ำมนต์นะครับผมก็มีสามเนื้อฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อนวโลหะ เนื้อนวโลหะ แล้วก็ นี่จะเป็น เนื้ออัปปาก้านะครับนี่จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อ นะฮะทองทิพย์นะครับแต่ละเนื้อก็ราคาไม่เท่ากันนะฮะแต่ก็ราคาไม่แรงฮะราคาเบาๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงเนี่ยท่าน จัดสร้างสมเด็จองค์ปฐมนะฮะรุ่นทำน้ำมนต์รุ่นนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากว่าต้องการที่จะนำปัจจัย นะฮะไปบูรณะนะโรงเรียนพระสุธรรมเถรวิทยา นะแล้วก็แบ่งปัจจัยมาบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุงด้วย นะครับเพราะว่าช่วงนี้ทางวัดท่านกำลัง ที่จะ รวบรวมจตุปัจจัยนะฮะจากศรัทธาพุทธบริษัทลูกหลานหลวงพ่อทั้งหลาย นะฮะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะมีโอกาสทำบุญสักครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นคือบูรณะโบสถ์ทองคำวัดซุงในช่วงกึ่งพุทธกาลนี้ นะพ่อพราหมณ์เองพร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ก็ได้ ทำกองพ่อพราหมณ์ได้ทำกองบุญวัตถุมงคลขึ้นมาก็เพราะเหตุนี้นะฮะเมื่อปีที่แล้วก็ได้ไปถวาย นะปัจจัยจาก ปัจจัยที่ที่ได้จากกองบุญวัตถุมงคลก็ดีได้จาก เอฟ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะที่ส่วนมากเลยที่ร่วมด้วยช่วยกันตลอดทั้งหมดนะฮะตลอดทั้งปี เมื่อปีที่แล้วก็ได้ไป หนึ่งล้านเจ็ดแสน สามหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสี่ บาทนะฮะส่วนปีนี้ก็จะได้เท่าไหร่นะฮะจะได้กี่บาทจะได้เท่าไหร่ก็ ก็ก็เท่านั้นนะหมายถึงว่าเอออาจจะเป็นเออเศรษฐกงเศรษฐกิจมั่งอะไรมั่งนะฮะลูกหลาน ทำมาหากินคล่องไม่คล่องอะไรยังไงก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะฮะก็ไม่เป็นไร นะครับดังนั้นท่านใดที่ได้มาบูชาพระกับพ่อพราหมณ์ก็คือได้ร่วมบุญกับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะฮะกับพ่อพราหมณ์ในพระพุทธศาสนาที่พ่อพราหมณ์ได้ทำทุกๆวันนะฮะไปดูได้ที่พ่อพราหมณ์ไลฟ์นะฮะเวลาประมาณสองทุ่มโดยประมาณเวลาก็ไม่แน่นอนนะเพราะบางทีพ่อพราหมณ์มีภารกิจเยอะงานเยอะนะครับ ก็ไปติดตามชมได้แล้วก็มีบูรณะบททองคำวัดท่าซุงเป็นที่สุดนะฮะ ดังนั้น ท่านบูชาพระเนี่ยพ่อพราหมณ์จ่ายเงินที่วัดทุกบาททุกสตางค์มาแล้วนะครับ บูชากับพ่อพราหมณ์ก็ได้บุญรอบสองนะครับ ก็ได้ทั้งท่านก็ทำไปแล้วแต่เราก็ได้อานิสงส์นั้นด้วยนะครับได้ทั้งบูรณะโรงเรียนพระสุธรรมติอภิราได้ทั้งบูรณะบทวัดท่าซุง ก็ได้ทั้งทำบุญในพระพุทธศาสนาที่พ่อพราหมณ์ทำหลักๆก็คือทำวัดของวัดท่าซุงของวัดท่าขนุน นะครับแล้วก็บูรณะบททองคำเป็นที่สุดนะฮะท่านใดสนใจก็อะไรมาสอบถามได้ครับที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะฮะ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมนี่นะฮะ สมเด็จ พ่อองค์ปฐม นะฮะทำน้ำมนต์ นะครับ สวยสดงดงามนะฮะ แต่เหรียญนี้นี่ก็เป็นเป็นเหรียญที่พระท่านสั่งฮะเพราะว่า คือเหรียญอาจจะเล็กแต่อานุภาพไม่ได้เล็กนะฮะเหรียญอาจจะเล็กแต่อานุภาพเนี่ย เต็มเครื่องนะฮะครบเครื่องครบสูตรนะฮะ ชุดนี้เนี่ยหลวงปู่ชีวกุมารภัจท่านมาทำให้อย่างเต็มแม็ก นะฮะเทหมดหน้าตักเรียกว่าอานุภาพเนี่ยที่สุดนะฮะ ได้สามารถรักษาโรคได้ด้วยก็คือทำน้ำมนต์นั่นแหละแล้วท่านก็อธิษฐานเอาให้ท่านรักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรให้นะฮะโรคเวรโรคกรรมโรคอะไรก็แล้วแต่ นะฮะได้ ด้วยนะครับผมเรียนทำน้ำมนต์นะฮะ ถ้าถ้าท่านให้รักษาโรคเนี่ยให้นึกถึงหลวงปู่ชีวกมารภัจด้วย นะครับ นี่เพราะหลวงปู่ชีวกมารภัจมาพุทธาภิเษกให้ปิดท้ายนะฮะองค์นี้ นะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะทำน้ำมนต์นะ เหมาะสำหรับยุคสมัย นี้ที่เต็มไปด้วยความ อันตรายจากหลากหลายรูปแบบนะครับท่านใดสนใจอะไรมาสอบถามได้ครับที่ ไอ ดี ไลน์ เมดแปดแปดเจ็ดนะครับภาษาอังกฤษตัวเขียนเลข M E A D แปดแปดเจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ